Racing Rocket ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Racing Rocket เกมที่จะให้คุณขี่จรวดบินออกไปยังนอกโลกด้วยความเร็วสุด High Speed ภายใน สอง นาที เพื่อที่คุณนั้นจะได้ไปถึงดวงดาว โอเค มึงเป็นเกมกดคลิก พอแค่นี้ พอเราเห็นมันจำกัดเวลาให้ไปถึงใน สอง นาที หนึ่ง นาทีครึ่ง ให้ตีไปเลยนะครับว่านั่นคือเกมกดคลิก คุณผู้ชมหลายคนอาจจะเบื่อโอ้เกมแนวกดคลิกมาอีกแล้วเออแต่ผมไม่เบื่อนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ไวรัสกำลังแพร่พันธุ์ อยากให้คุณผู้ชมนั้นลองย้อนนึกกลับไปดูนะครับ เมื่อประมาณปี สอง ปีที่แล้ว มันก็มีเทรนด์แบบนี้ออกมาเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเกมแนว camping เกมแนว Squid Game ที่มันถูกก๊อปสืบทอดต่อกันมามากกว่าหนึ่งล้านสองแสนแบบ และเกมแนวกดคลิกนี้ก็กำลังเข้าสู่ช่วงนั้นนะครับ อีกไม่นานกระแสมันก็ซาไปละ คุณไม่ต้องห่วงหรอก แต่วันนี้เราเปลี่ยนธีมนะครับ เราไม่ได้มากดคลิกแล้วกระโดด หรือว่ากดคลิกแล้วก็วิ่งธรรมดา แต่นี่เป็นการกดคลิกแล้วก็ขี่จรวด guys ผมจึงจำเป็นที่จะต้องแต่งตัวเป็นนักบิน impostor นะครับ เพื่อที่จะได้เข้ากับธีมนี้ ไหนดูดิ เกมนี้ควรค่ากับการเอาเงินมาทิ้งหรือเปล่า ผมต้องกดคลิกหรือเปล่าคุณผู้ชมครับ ทำไมผมกดคลิกไม่ได้ แป๊บนึงผมรอมัน launch ก่อน อ่า นี่แหละเป็นการกดคลิกมาแล้วจังหวะนี้ โอ้โห ยู เอ็กซ์ ยู ไอ นะครับ เหมือนกูเล่นไอ้ race clicker เป๊ะเลย นี่ Max Power หนึ่งหนึ่งหนึ่ง อ้าว ทำไมกูไม่ไปวะ Dude ออกตัวดิวะ อ๋อ เราต้องกด Space Bar ด้วย โอเค โอเค เราต้องกด Space Bar ด้วย อ่า ได้ดาวมาหนึ่งดวงแล้ว เกมดี เกมดีนี่ว่า guys เร่งเครื่องเต็มกำลัง ไปเร็วๆ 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 มึงยังไม่ไปถึงไหนเลยเนี่ย ฮึบ ได้สองดาว yes กูถึงไหนวะเนี่ย ถึงไหนไม่รู้นะครับ แต่ว่าที่แน่ๆ กระจอกมาก หมดเวลาแล้ว max power ยี่สิบ ตรงนี้ครับผมมีสัตว์เลี้ยงให้เราซื้อด้วยนะครับ เป็นแบบพวกหุ่นยนต์ สัตว์เลี้ยงสุดน่ารัก แล้วก็ตรงนี้จะมี rocket ด้วย มันผมเห็นอยู่ใช่ นี่เป็นการอัปเกรด rocket guys ผมเพิ่งเห็นเหมือนกันนะเนี่ย ต้องใช้ดาวนะครับในการอัปเกรด ส่วนอันนี้เป็น Special Rocket นะครับ จะเป็นจรวดในรูปแบบต่างๆ เหมือนคล้ายๆเป็น skin เว้ย เอาละเดี๋ยวเรามาซื้อสิ่งที่คิดว่ามันน่าจะจำเป็นก่อนคุณผู้ชม เพราะว่ามันบวก power ให้บวกหนึ่งแล้วก็ star อีกบวกหนึ่งนะครับ อันนี้สำคัญมาก บวกคันเร่งคูณสาม มันจะได้ออกตัวเร็ว นี่เป็นสิ่งที่ผมโหยหานะครับ หลายเกมละ แล้วเกมนี้มันมีเว้ย Super Luck ใช้ในการเปิดศาสตร์ Power Click คูณสอง จะดีมากเมื่อมึงใช้กับ Auto Click อ่าโอเค กูซื้อนะครับ เอาละเอาละลองดูลองดู เป็นยังไงล่ะ คันเร่งสูงสุด ยี่สิบ พี่มึง ฉันพร้อมแล้ว เปิดโปรแกรมสุดพิศวงมาด้วย <laughs> ว้าวสุดยอดไปเลย นิ้วผมเร็วสุดๆ คุณผู้ชม No auto click guys pure skill Oh my god ว้าวสุดยอด โอเค ตอนนี้เราเร่งเนี่ยผมพันสี่เว้ย ใช้ได้ตีเป็นพันห้าเถอะ เราสามารถเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาได้ไหม เบี่ยงได้เบี่ยงได้ โอเคโอเค เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาได้นะครับ แต่เบี่ยงไปก็เท่านั้นน่ะ มันไม่ได้ช่วยเพิ่มความเร็ว นี่นี่นี่ผมถึงอูเรนุส ไม่ใช่อโมกุส เฮ้ยผมเติมแค่นิดเดียวนี่ผมนำทุกคนเลยเหรอ เกินไป เกินไปมันเถื่อนเกินไปแล้ว เรากำลังจะเข้าสู่ช่วง Extra Solar นะครับ ไหนดูดิมันให้เราเท่าไหร่ ห้า บวกไปเป็น หก เพราะว่าเรามี วี ไอ พี เกือบหมดหลอดเหมือนกันนะ เกือบไปอีกสถานที่หนึ่งได้แล้ว โอ้ผมพอใจ ผมพอใจ ผมพอใจมาก พอใจสุดๆ โอเค แม่งจู่ๆเครื่องดับตาย เราไปเปิดซื้อสัตว์เลี้ยงคุณผู้ชมครับ สัตว์เลี้ยง มันมีเท่าไหร่วะ สามสิบแปด กูเปิดซื้อสัตว์เลี้ยงตัวนี้ได้อะ เปิดเลย เปิดสิเฮ้ย ไม่ need upgrade your rocket โอ้ god กูต้องอัปเกรด rocket ของเราก่อน โอ้ ถ้ากูอัปเกรด bro bro เงินกู โอเค ผมไม่แคร์ ผมจะเสียเงินอีก หนึ่งพัน ดาวนะครับ เพื่อเป็นการอัปเกรด rocket ของผมต่อไป มันจะบวก power ให้เรา สองร้อยห้าสิบ นะครับ อันนี้เป็นพลังตั้งต้นเลย โอเค เป็นพลังตั้งต้นนะครับ นั่นหมายความว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องกดคลิกเพื่อที่จะได้มันมา อ่ะ ผมสามารถซื้ออันนี้ได้ใช่ไหมอี นี่ตัวอะไรวะเนี่ย มันเป็นหุ่นยนต์กวาดขยะจริงๆอ่ะ อีกตัวหนึ่งอ่ะ ตุ๊ดุดุดุง อู้ สามสิบสาม ดูเหมือน Game Pass จะไม่ทำงาน หรือว่าจริงๆ Game Pass ทำงานแต่ว่าแม่งหลอกกู เกมนี้สามารถใส่สัตว์ได้สูงสุดกี่ตัว สามตัวนะครับ <laughs> ดูดู skin จรวดของฉัน เหมือนผึ้งอ่ะ มันผมขี่ผึ้งนะครับ ฉันเตรียมพร้อมที่จะเอาชนะพวกแกแล้ว การกดคลิก ระดับปรมาจารย์ เอาให้ถึง สามพัน yes ถึง สามพัน ละ ไปโลดแมนโอ้โห อัตราการเร่งแม่งโคตรดีอะ ศูนย์ถึง สามพัน นะครับ ในเวลาแค่ประมาณไม่ถึง สาม วิ คือแบบมันเหมือนเราแบบเหยียบคันเร่งรถครับผมแบบสูงสุดอะทำไปเล่นไปนะครับ นี่ผมจะไปถึงแอนโดรเมดาได้แล้วเนี่ย ดูนี่ Andromeda อู้ Amazing guys ต่อไปคือ Deep Space นะครับเก้าแปดเจ็ด น่าจะทันอยู่มั้ง คือแบบขอให้เห็น Deep Space ลางๆก็ยังดีเห็นลางๆ ไม่น้ำมันมึงหมดก่อนปะโถเอ้ย รอบนี้ for some reason นะครับ จู่ๆผมสามารถกดคลิกได้ไปถึง สามพันเก้าร้อย เลย ผมเองก็เอะใจเหมือนกันเพราะผมไม่ได้อัปเกรดอะไรเลยนะเว้ย สัตว์ก็เป็นสัตว์ตัวเดิม เอ๊ะแปลก ชึบ อือหือ Deep Space แล้วดูนี่ ความยาว ดูความยาว ผมคงไม่ไปถึงฝั่งฝันอะนะครับ คงจะไปหยุดประมาณตรงแถวนี้ ไม่ใช่ อยู่ประมาณตรงนี้ กูประเมินตัวเองสูงไป ส่วนอันต่อไป ผมว่าผมใช้สัตว์เติมดีกว่า เพราะผมมองว่าสัตว์เติมเนี่ย มันน่าจะช่วยเราได้แบบเยอะมากๆ เอาจริง ว่ามันก็แพงนะเอาจริง ผมเพิ่งมาเห็น สี่ร้อย Robux ต่อตัว เราต้องมานั่งสุ่มเอาอีกว่าจะได้ตัวไหน นี่อะไรเนี่ย แปดเก้าเก้า จะซื้อดีไหมวะ ไม่ไหวว่ะ มันแพงเกินเอาไข่อันนี้อีกฟองหนึ่งก่อน ดูดิ ดู Robux แม่งจะหมดละ ต้องไปเติมเพิ่มไหมเนี่ย แต่ทำไปเล่นไปเกมนี้แม่งขายได้ด้วย กูกดขาย แม่งขายได้สิบหกดาว เออ ดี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  ตัวไหนกระจอกกระจอกกูขายทิ้งหมดอะ ส่วนอันนี้เป็นของ วี ไอ พี นะครับ ที่คุณนั้นสามารถได้ฟรีจากตรงนี้ แต่รู้อะไรไหมครับ กูขาย มาดิวะ แค่ Max Power กูสี่พันเจ็ดร้อยแล้วอะ แล้วนี่ดูด้วย จรวดใหม่กู แหม่เท่จริงเลย กดคลิกเข้าไปอีก ผมว่าคราวนี้เราสามารถผ่าน Deep Space ได้ แต่มันจะพาเราไปไหนต่อ ผมไม่รู้ เนี่ยความเร็ว <laughs> แต่เร็วจริง ดูไม่โคตรเร็วเลยอะ เฮ้ย เป็นไปไม่ได้ Look at that skill Pure skill Oh my god Pure skill Deep Space ซอโอ้โห แม่งนับหนึ่งใหม่ วนใหม่แต่ว่ามันจะบวกให้เราที ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โอ้ นี่เป็นวิธีการเก็บดาว ก็คือยิ่งถ้าเกิดเราผ่านเร็วแค่ไหนยิ่งดีนะครับ เพราะว่ามันจะบวกคูณดาวให้เราแบบเยอะมากๆเว้ย และนี่ถือว่าเป็นอะไรที่ epic มาก คราวนี้ผมจะทำการเติมซื้อ ห้าพัน ดาว เพื่ออะไรรู้ไหม เพื่อที่ผมนั้นจะเน้นการกดคลิก มันเป็นเกมกดคลิกอันเนี้ย ส่วนใหญ่มันเน้นการกดคลิกตอนเริ่มเกมซะมากกว่า พลังตอนเริ่มต้นอ่ะ ผมมองว่ามันไม่ไม่ค่อยสำคัญว่ะ บวก ที สิบเก้า นะครับ นี่ขนาดกูมีดาว ห้าพัน ดวง มันไม่ได้ช่วยในการแบบเบิ้ลกดคลิกในตอนแรกอ่ะ นึกออกว่า งั้นแสดงว่าพวกสัตว์เลี้ยง พวกการอัปเกรดจรวดเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะไอ้ดาวตรงเนี้ยมันแม่ง มันไม่ค่อยช่วยเราในการกดคลิกอ่ะ อย่างแรกเลยมึงไปอัปเกรดจรวดมึงก่อนเลย หนึ่งพัน ดาว โอ้ god แล้วก็เปิดไข่สุด Amazing ในราคา สองพัน ดาว Lucky oh my god ผมเติมซื้อช่องสัตว์เลี้ยงเข้าไปนะครับ แล้วผมจะบวกไอ้นี่ไปอีกพันห้า ไอ้นี่ผมไม่ไหวจริงๆแม่งแพงมาก โอเค กูได้หุ่นยนต์กำจัดขยะที่ไหนมาไม่รู้เพิ่มอีกแล้ว คราวนี้ ในความเชื่อของผมผมคิดว่ามันควรที่จะต้องผ่านอย่างน้อยๆสองรอบได้ละมันไงจรวดผมสวยปะมันสีฟ้าแตกต่างจากของเพื่อนนิดนึง การที่จะวนสองลูปได้ผมคิดว่าหมื่นสองจะต้องมีหรือว่าหนึ่งหมื่น ยังไม่ถึงหมื่นเลยด้วยซ้ำอ่ะ ฮึบโอเค ไหวไหมวะ ผมต้องดูก่อนไหวไหมวะไปอีกลูปหนึ่งต้องได้แล้วเปล่าวะ ผมว่าไหวอาจจะไปแตะลูปที่สามแบบว่านิดนึงแต่กูว่าไหว นะครับอาจจะแตะลูปที่สามประมาณ สองถึงสาม วิแต่ผมว่าน่าจะไหวเฮ้ยไม่ สองสาม วิว่ะได้อยู่ได้อยู่ประมาณเกือบสิบวิเลยแหละ yes yes อย่างน้อยๆกูก็รู้ว่ามันคูณเท่าไหร่อะเนี่ยดูดิ เหลือประมาณ ห้าวิสุดท้าย ปึ้มบวกพันจริงๆด้วย โอ้โห ได้ดาวเยอะเลยสิอย่างเงี้ยอ่ะ จบละโอเคผมพอใจแล้วคุณผู้ชม <laughs> ผมพอใจละผมไปถึงลูปที่สามได้ละกูดีใจมาก <laughs> ดีใจได้คลิปแรก เกมสนุกดีครับลองมาเล่นดูหนึ่งในเกมกดคลิกที่คุณอาจจะชอบก็เป็นได้